อ่า เสร็จแล้วนะครับกับชุด REVOcab กับ Exart สิบสอง นิ้ว Gen Red สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่าที่ขาดไม่ได้คือ Switching นะตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ทำขึ้นเอง Rubidium นะครับตัวนี้ สามร้อย แอมป์นะครับผม ชุดฟิวส์นะครับนี่ตัวนี้ twin cam เลยนะครับใช้ฟิวส์ใหญ่สองตัวเลย เพราะว่ากำลังวัตต์สูง อ่ะไปดูไฮไลท์ข้างในกันครับผม อ่าเปิดหน้าดอกนะครับกับ Exart แปดจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะสวยงามพร้อมไฟสองชั้นนะครับผม เฉียงองศานะ Twister Neo อี เอ็กซ์ สาม Neo นะอันนี้ละหล่องาน handmade ขึ้นมาใหม่ทั้งฝั่ง ขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ Pre Red เจ็ดเจ็ดนะครับผมใช้วิทยุเดิมติดรถที่เพิ่มเติมขาดไม่ได้คือ Bluetooth ไอ เอฟ ไอ Hi-Res Audio คุณภาพเสียงต้นทางดีปลายทาง สบายนะครับผม ไฮไลท์ชุดหลังนะฮะไฮไลท์ชุดหลัง อี เอ็กซ์ สาม Neo อันนี้ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ของอ่า Exart ตัว ชุด นี้แล้วก็ หกจุดห้า นิ้ว เอ็กซ์ แอล นะครับผมทั้งฝั่ง ซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาไฮไลท์สุด ตู้โชว์ไฟโชว์อะคริลิกนะครับผม ที่อยู่ข้างในนี้คือ สิบสอง นิ้ว G-Shock นะครับผมประดับประดาด้วยไฟเจ็ดสีปรับรีโมทได้อะคริลิกแน่นหนา นะครับผมไฟโซฟาพร้อมทั้ง mirror นะครับผม Power Amp สองพันจุดหนึ่ง ดี นะครับผม Gen Red สองพันจุดหนึ่ง ดี Class D สวยงามพร้อมชุดสายนะครับ สายทองแดงแท้แล้วก็ สี่ Channel อี เอ็กซ์ หนึ่งพันสองจุดสี่ Red สีแดงสวยงามพร้อม ไฟไฟคือสีแดงพร้อมชุดไฟ โชว์ไฟโชว์อะคริลิกสวยงามนะครับครับ REVOcab นะครับผมสองพันยี่สิบสอง นะครับ กับชุดโปร ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวม โชว์ไฟนะครับผมโชว์ไฟ โชว์ตู้ สี่พันเก้าร้อย โชว์แผงหลังอีก สี่พัน นะครับ รวมเป็น แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เปิดหน้าดอก ชุดไฟแถมให้ฟรีนะครับผม อ่ะมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง เก้า สาม สาม สี่ หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง เก้า สาม สาม สี่ หก สักครับ ยินดีรับใช้เจ้านายทุกท่านรีวิวแค่นี้ สวัสดีครับ